ต้องบอกเลยว่าทางเนี้ยเป็นแฟนคลับของคุณแม่นิตยา มาแต่อ้อนแต่ออกคุณแม่นิตยา คุณแม่นิตยา
ไลน์ไปคุยกับทอยทอยก็เลยลอย
โอ๊ยทำไมถึงมีไลน์อ่ะ
เอามีกันตั้งนานแล้วไลน์เธอไม่มีไลน์ทอยได้ยังไง
ทำไมอ่ะทำไม
ร้อยมุกพันห้า
เชิญคุณแม่ครับคุณโลกคุณดูสวัสดีครับลูก แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ลูกโตหล่อเสียงดีมาก
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นแฟนคลับเขาไปไล่เขาทำไมเขาจะแฟนคลับไง
โอเวอร์เนี่ยเขาชอบพี่นิตยามาก
เข้าทางแม่เข้าทางแม่
ชอบแม่
ใช่เขาบอกไอ้เด็กชุดดำใครวะร้องอะไรไม่ได้เรื่องพี่
อ๋อเหรอ
ไปเอามา คุณแม่ค่ะอย่าไปเชื่อนะคะ
ขอพูดตลอดเลยจริงๆผมได้ยินกับหูนี่แต่ผมคนเดียวที่ชมว่าน้องร้องเพราะมาก
ทำคะแนนทำคะแนน ทำคะแนน
แต่ละคน
แต่ละคนเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์พอสมควรเพราะว่าร้องเพลงของคุณนิตยา
แล้วเสียงเอกลักษณ์นะ
เสียงให้เอกลักษณ์
เดี๋ยวตั๊กกะหอมจะสาธิตให้ดูนะคะ
เชิญเชิญ
เธอแต่นี้เรายังได้เจอกัน
สุดยอด
ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย
พลังเสียงอยากให้เธอลองมาเจอได้มาเห็นได้มาเป็นแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่เธอ
ใครช่วยไปตามหมอพระช่วยไปตามหมอพระให้
คือทั้งเก่งทั้งคู่
เขายังไม่ให้คอมเมนต์
ใจเย็นแขก
ไอ้ตั๊ก เขาเป็นแขก
เลือกก่อนเนาะ
คุณแม่คะยังไม่ต้องคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวจะรอพี่กรณ์ให้คิวนะคุณแม่
น้องทอยไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวพี่ดูแลให้
ต้องบอกเลยว่าเป็นแฟนคลับของคุณแม่นิตยา มาแต่อ้อนแต่ออกคุณแม่นิตยา คุณแม่นิตยา คือต้องบอกว่าทั้งสองคนอยู่กับเพลงเจ็บนิดเดียวน้อยมากไปนิดค่ะเพราะว่าเพลงนี้มีเอกลักษณ์ในการออกเสียงเยอะมากมีลูกเล่นนะคะโดยเฉพาะว่าชาไทย ชาไทยเขาจะเน้นคำนี้มากแล้วบวกกับเวลาที่ร้องเพลงช่วงท่อนเสียงต่ำอ่ะคุณแม่นิตยาจะเป็นคนที่เสียงต่ำแล้วมีพลัง เสียงเขาจะแข็งแรงมาก
เต็มปากเต็มคำนะคุณแม่นิตยาอย่างนั้นคุณแม่นิตยาอย่างนี้ขนาดต้นฉบับยังตัดสินใจยากเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะพี่แอดเรากำลังพูดถึงพี่อยู่นะพี่รู้ใช่ไหมคะ
รู้เขารู้เขารู้
รู้แต่ไม่ได้สนใจฟังไม่ได้สนใจฟัง
ลังเลเหมือนกันครับว่าจะให้ใครก็เลยไลน์ไปคุยกับทอยทอยก็เลยลอย
โอ๊ยทำไมถึงมีไลน์อ่ะ
เอามีกันตั้งนานแล้วไลน์เธอไม่มีไลน์ทอยได้ยังไง
ทำไมอ่ะทำไมทอยถึงให้ไลน์คุณลุงคนเนี้ยคุณลุงคนเนี้ย
มันโกรธที่เรียกลุงเรียกป้าจะไม่ว่าเลย
นี่มึงเล่นสงสารเด็กเด็กไม่เข้าใจ
เด็กทำหน้าไม่ถูก
ร้อยมุกพันฮา